นางเอกณิชาเคียงข้างโตโน่ภาคิน เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามให้กับพระเอกหนุ่มนักร้องดังโตโน่ภาคินหวานใจของสาวณิชาเราไปชมเรื่องราวกันเลยค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับตกอกตกใจกันอย่างมากเมื่อล่าสุดได้ยินข่าวของหนุ่มโตโน่ภาคินที่โหมใช้ร่างกายหนักทั้งทำงานซ้อมว่ายน้ำเพื่อโครงการว่ายน้ำข้ามน้ำโขงโดยต้องว่ายจากไทยข้ามไปลาวและกลับมาไทยเพื่อมอบเงินทั้งหมดให้โรงพยาบาลฝั่งไทยและสปป.ลาวซึ่งฝึกซ้อมติดต่อกันหลายวันจนต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลด่วนเล่นเอาทางด้านนางเอกสาวณิชาสุดห่วงนอนเฝ้าอยู่ข้างเตียงไม่ห่างพร้อมโพสต์ข้อความวอนใครก็ได้ช่วยบอกเขาทีระบุว่าหายไวๆนะเข้าโรงพยาบาลจนได้ใครก็ได้บอกเขาหน่อยว่าเขาจะฝึกว่ายน้ำเล่นคอนเสิร์ตออกกำลังกายทำงานติดต่อกันหลายวันเขาควรพักบ้างสักหนึ่งวันก็ยังดีการที่เราจะเอาตัวเราไปทำเพื่อคนอื่นอีกมากมายสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลตัวเราเองให้ดีก่อนแล้วก็ขอให้พักผ่อนบ้างหายไวๆแล้วลุยกันต่อวงเล็บแบบ balance ตัวเองให้ดีก็เป็นการโพสต์ของสาวณิชานะคะงานนี้ทางด้านแฟนคลับก็ต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กับโตโน่ภาคินกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ